เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมมีรถวิบากเข้ามานำเสนอใหม่อีกแล้วนะครับลูกค้าแต่งสไตล์แบบ Enduro แบบเต็มๆทั้งคันเลยนะคันนี้ของแต่งแบบเต็มรอบคันจริงๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะครับลูกค้านะเป็นชุดสีสติกเกอร์แต่งนะเป็นสีเขียวมิ้นท์สวยๆตัดด้วยแดงขาวดำเลยนะครับผมสวยๆเลย อันนี้ท้ายชุดสีนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นของ KLX นะครับลูกค้านะ น่าจะเป็นตัวไหนสักรุ่นนะฮะน่าจะเป็นของ KLX นะ ท้ายสูงๆโด่งๆอย่างแบบนี้เลยนะฮะสวยๆนะครับลูกค้ามีการ์ดกันใต้เครื่องมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยครับลูกค้านะพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะมีปลอกแฮนด์แต่งของโดมิโนมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มือเบรกมือคลัตช์สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับมีการ์ดแฮนด์แต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยไฟหน้าแต่งนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งมาให้นะครับผมนะคันนี้แต่งแบบเต็มๆเลยครับลูกค้านะ ล้อดอกยางนะครับ มีมาให้เต็มๆทั้งหน้าและหลังเลย นี่นะฮะชุดสีฝั่งนี้สวยๆเครื่องเนียนกริบเลยนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยด้วยฮะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย เลขไมล์หลักพันโลครับลูกค้าเลขไมล์เพียง 4,500 โลเท่านั้นเองนะฮะสตาร์ทง่ายๆเลยครับผมทีเดียวติดเลย ท่อได้มาเป็นท่อแต่งของ Pro Circuit นะครับผมเสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะฮะ สวยๆเฟี้ยวๆเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ หากใครสนใจรถแต่งเต็มๆแบบนี้รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ